งานในวันนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ มินิมาร์ทนะครับ หรือว่าโรงเรียนก็ตามนะครับ หลายอย่างทีเดียวนะครับที่เกิดขึ้นในงานในวันนี้นะครับ และนี่นะครับในการเปิดงานในครั้งนี้เป็นอย่างเป็นทางการนะครับ ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับ
ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะครับ ออกเลยออกเลย ครับยืนเรียงเลยครับ ข้างหลังขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลยครับข้างหลัง
ขึ้นมาอยู่ด้านหน้าโพเดียมครับ
และโอกาสนี้จะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ในการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ
โอเคครับ